สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการคลิปวิเคราะห์แยกแยะนะครับกับอาจารย์พิรชัด กับช่องอพิรชัด บี พี Channel นะครับผมนะฮะ มาในเวลาดึกเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ง่วงนอนนะครับก็มาพูดคุยกัน ในเวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นช่องนี้มา วันหนึ่งหรือเปล่านะครับ เมื่อวานได้ขึ้นช่อง ช่องเล็กนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นช่องเล็กไป นะครับใครที่ไม่เห็นอาจารย์แสดงว่า ไม่ได้กดช่องเล็กหรืออาจจะไม่ได้กด กระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ไปกระตุ้นช่องเล็กครับ เสียงผมนะฮะเป็นเสียงแหบ <laughs> แหบมหาเสน่ห์นะครับเพราะว่า ไปใช้เสียงมาเยอะนะครับเสียงช้ำเลยนะครับก็คือไปพาก ไปพากบอลมานะครับ นะครับตั้งแต่วันเสาร์นะครับเสียงยังไม่หายนะครับ ดังนั้นเสียงก็เหมือนเป็ดไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ นะคุณ พินทวนใช่ไหมฮะนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษเนาะอ๋อคุณพินทวนเนาะสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณมณีชัยสวัสดีครับอาจารย์มาให้กำลังใจรอบดึกสำหรับคนนอนดึกชอบการวิเคราะห์ของอาจารย์มากค่ะขอบคุณมากครับ คุณนรินทร์ชาแนลครับคุณวารีนะคุณวานีนะครับคุณวา รินดา นะครับคุณวานีโอ้โหมีแต่วาเลยนะ นะวาวารินดานะครับวานีนะครับคุณดาครับผมนะครับคุณประพัฒน์ครับ นะครับคุณขวัญตาคุณนวลพรนะครับคุณสสกุลรัตน์นะครับผมนะ คุณณัฐฐาสวัสดีครับอาจารย์นะคุณล้านเยอะสวัสดีครับ คุณเร ตันใช่ไหมฮะ คุณประเสริฐนะครับคุณพิสมัยศรีสุขนะครับสวัสดีครับผมนะฮะ แอดภัทรมนสวัสดีครับ <coughs> นะ คุณ อ่าคุณน้ำมนัสใช่ไหมฮะนะครับสวัสดีนะครับผมคุณ อ้าวพรวดมาเลยครับข้างล่างเลยนะครับ คุณสุพิษครับคุณอภัสรดา นะครับสวัสดีครับรอบดึกอาจารย์สวัสดีครับนะครับคุณแสงจันทร์คุณ กันนิพานะครับสวัสดีครับคุณภักจิราคุณวะกวิตานะครับคุณวัฒนานะครับคุณหนุ่มฟ้าสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วนะครับคุณกนกนาถ คุณสุนทรคุณนงคราน นะครับคุณพิรมนะครับคุณนิดาคุณประณีนะครับ คุณฉัด คุณฉันชนกคุณ ฉันชนก โอ้ย อ่านผิดคนนะฮะ คุณฉันฉันทกรนะครับนะฮะ สวัสดีนะครับ คุณปวินีด้วยนะครับแบ็ค แอดเลิฟแคทครับสวัสดีครับ คุณนิดาคุณช่างช่างมีนะครับ กดบัตรให้อาจารย์ ติดตามอยู่สวัสด สวัสดีทุกท่านในห้องนะครับ คุณ เอส เอ ซี เอส คุณสวัสดิ์ครับผม คุณนิด นะคุณนิดนะครับ นะ โพทองคุณนิดโพทองนะครับคุณหลาน คุณยายหลานแฟมิลี่คุณสาลินีนะครับคุณระบบนะครับคุณซัมซุงนะครับ คุณแม่คนสวยครับสวัสดีครับคุณนิพาคุณเสถียรคุณวันดีนะครับ คุณพิสมัยนะครับผมนะฮะ คุณอาคมนะครับจำปางามนะครับผมนะฮะคุณอ้อสวรักษ์ครับสวัสดีครับคุณแอนนานะครับ บิเนอร์นะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีงามๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ ขอบคุณนะครับแม้นผมจะนำคลิป นะฮะตัดมาจากช่องเล็กนะครับมาให้ มาลงในใน ในช่องใหญ่นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ น่าทึ่งมากนะครับนะฮะ แต่ช่องนั้นผม เรียกว่ากำลังจะ ไม่มีรายได้ครับกำลังจะไม่มีรายได้เลยนะครับช่องเล็กเพราะว่า ไม่มีคนดู นะอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีเอกลักษณ์ของมันมากนักนะครับเอาไว้ผสมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เลยมาลองจะมาไลฟ์เฉพาะช่องช่องเล็กก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ช่องนี้นิดนึงนะครับช่วงดึกๆนะครับทุกวันว่าจะมาไลฟ์ช่วงดึกในช่องนี้นะครับ แต่ จะง่วง จะง่วงทุกทีนะไม่ไหวนะครับโอเควันนี้ได้มาคุยกันครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับเพลินผ่านมาแล้ว ยี่สิบนาทีเลยเหรอแป๊บเดียวอ่ะนะฮะ ขอบคุณมากครับนะฮะ ลุงพลคนจริง <laughs> เสียงด้วย ลุงพลคนจริงนะครับบริสุทธิ์มาแต่เหตุ จำได้ไหมครับตอนเนี้ย ท่านอย่าไปเชื่อคนเหล่านี้เลยครับคือผมพูดแบบนี้ผมว่า คำพูดของผมไม่มีผลมากหรอกครับเพราะว่า ใครที่ติดตามเรื่องนี้แต่ต้นครับ ผมว่าท่านเหล่านี้เนี่ยครับที่จะเป็นคนยืนหยัดกับลุงพลแล้วก็เชื่อมั่น นะว่าลุงพลไม่ใช่คนกระทำดังนั้นพวกนี้เขาไม่รู้ไงครับว่าพวกท่านรู้หมดแล้ว หรือเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ใช่ลุงพลแต่คนเหล่านี้ ที่เขาพลาดครับ คนที่เสียเปรียบคนที่พลาดในเกมนี้คือฝั่งตรงข้ามลุงพลทั้งหมด นะฮะ ส่วนคนที่พยายามที่จะมาอ้างนั่นอ้างนี่นะครับเช่นบางคนบอกว่าโอ้ย บางคนไป สตินหยาด ผมฟังแล้วผมขำนะ บางคนบอกว่าลุงพล มีความผิดพันเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนมาบอกว่าโอ้จะ สามารถกล่อมคุณพ่อให้เชื่อ ว่าลุงพลเป็นคนทำผมขำนะฮะ คือคุณเนี่ย กำลังดูถูกคนไทย นะครับ หรือคนมีสมองคนมีปัญญาเนี่ย เขาไม่เชื่อคุณ มีเหตุผลรับรองครับมีเหตุผลรับรองครับ ทำไมลุงพลจึงเป็นผู้บริสุทธิ์ฮะ ถ้าลุงพลแน่ถ้าพวกคุณแน่จริงที่โจมตีลุงพลมาสองปีอะทำไมคุณไม่เจริญทำไมคุณไม่งอกเงยทำไมฝั่งคุณจึงเสื่อมลงเสื่อมลง ยังทะลึ่งมีหน้ามา จะโปรโมตตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองคือผู้รู้ว่าตัวเองคือคนเก่งว่าตัวเองคือคนดีว่าตัวเองพูดแต่สัจจะความจริง เหตุ มันทำให้คุณต้องแพ้ เพราะผลที่คุณเนี่ย อ้างในสิ่งที่ไม่มีเหตุ หมายความว่าคุณอ้างมาลอยๆง่ายๆครับ กับปันทุบดิน โจทย์เขาต้องการคนจริง โจทย์เขาต้องการคนที่จะนำคนที่มีความการกระทำผิดน่ะมาลงโทษจริงๆ แต่ไม่รู้ล่ะ เมื่อถึงขั้นตอนการฟ้องแล้วเนี่ย ในเวลาที่เขาจะต้องทำให้ศาล เชื่อ เขาต้องอ้างเหตุผล หรืออ้างหลักฐานหลักฐานคือเหตุ เหตุให้เชื่อว่า จำเลยทำ แต่ตอนนี้ ก็พูดแบบ ภาษาคนง่ายๆครับ คุณจะได้สำนึกแล้วก็ไม่ต้องเอามา พ่นน้ำลายอีก ถ้าคุณแน่จริงคุณรู้ดีรู้หมด รู้ว่าลุงพลทำ แล้วหลักฐานคุณอยู่ไหนฮะ ทำไมโจทย์ไม่ไม่มั่นใจในตัวคุณหรือ หรือโจทย์มั่นใจตัวคุณจึงตัดคุณออก มั่นใจจึงตัดออก คุณลองพูดอธิบายให้สังคมฟังดิเหตุผลที่เขาตัดออกเพราะอะไรคุณตอบได้ไหมล่ะไม่มีใครรู้ ถ้าตอบแบบกับปันทุบดินทุบดินก็คือ ถ้าคนมีเหตุผลที่ดี ถ้าคนมีประโยชน์ เขาจะตัดออกไหมล่ะ นะครับ โจทก์เขามีเหตุผลนะ หรืออัยการก็มีเหตุผลของเขา อย่าไปหมิ่นล่ะอย่าไปหมิ่น อัยการล่ะ หรือถ้าคุณมั่นใจว่า มีข้อมูลผิดพลาดแน่ คุณเท่านั้นจริงคนอื่นเปล่า คุณก็ไปขอร้องท่าน ต้องผมเท่านั้นที่จะกำจัดลุงพลได้ คุณไปอยู่ไหนมาสองปีทำไมคุณไม่โชว์ศักยภาพ ว่าคุณคือ ผู้ที่เห็น ผู้ที่รับรู้ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วทำไมคุณไม่บอกเขา คุณถูกตัดอย่างนี้มันเสียหน้าเสียเครดิต อับอาย อับอาย แล้วยังมีหน้ามาบอกว่ากลุ่มพวกคุณเนี่ยรู้ว่าลุงพลผิดพันเปอร์เซ็นต์ เก่ง เก่งแต่ในช่อง เก่งในช่องอ่ามือถือตัวเองอ่ะ ถ้าผมอายมากนะถ้าผมจะอายมากเพราะว่า หลอกประชาชนมาตลอดว่าคุณรู้ดีรู้จริง แต่ จะให้เขาเข้าใจว่าไงอ่ะเพราะคุณไม่ได้อยู่ในการเป็นพยาน เมื่อคุณไม่ได้อยู่ในการเป็นพยานแล้วคุณจะเอาผิดลุงพลได้ยังไง หรือคุณจะไปเป็นตอนไหน มันไม่ใช่สิทธิ์ของคุณ ผู้สูญเสียก็เป็นผู้โจทก์ร่วมเฉยๆโจทก์ร่วมเป็นโจทก์อยู่แต่โจทก์ร่วมแสดงว่าเจ้าภาพไม่ใช่ เจ้าภาพคืออัยการ ทนายโจทก์ทนายแผ่นดิน ดังนั้นถ้าคุณแน่จริง สองปีมามันนานเกินไปครับ มันนานไปแล้ว ที่จะมาอวดอ้างมา ทำให้สังคม ต้องมาเชื่อคุณอีกเหรอ พวกคุณกำลังขาดรายได้หรือพวกคุณกำลังที่จะมา ร่วมมือกันใหม่เพื่อจะมาสร้าง สังคม ของพวกคุณใหม่ที่จะดึงคนที่เคยสนับสนุนพวกคุณกลับมาใหม่เหรอครับฟื้นขึ้นมาใหม่หรือว่าลุงพลคือคนร้ายลุงพลคือคนร้ายเหรอครับ มันผ่านขั้นตอนมามากแล้ว จนเขาหา มีรายชื่อลิสต์พยานที่จะ ผูกมัดจำเลยเนี่ยแต่เขาตัดพวกคุณออก แสดงว่าคุณไม่สำคัญ ผมไม่รู้ทำไมคุณไม่สำคัญ ดังนั้นอย่ามาโม้เลยครับอย่ามาสร้างประเด็นใหม่เพื่อจะทำให้พวกตนมีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์อีก คุณจะไปหลอกเขาทำไม ไม่รู้ก็คือไม่รู้ บอกเล่าได้ยินคำบอกเล่ามาก็บอกเล่า บอกว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน นะต่อมาครับ นี่คือลุงพลบริสุทธิ์ครับ นะฮะ ลุงพลบริสุทธิ์ นะฮะ พอเราพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดในการพิจารณา นะครับ สอบสวนพยานสืบสวนพยานฝ่ายโจทก์เนี่ย สังคมรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่จะต้องไม่ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ว่าสังคมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะหลังจากนั้นมาพวกคุณเสียเครดิต พวกคุณ ถูกมองว่าขี้โม้โกหก จะเอามันลงโทษให้ได้จะเอามันเข้าคุกให้ได้ มันมันเป็นฆาตกรมันเป็นฆาตกร มันจริงมันนั่นมันนี่ สรุป พวกคุณถูก ถอนออก จะบอกก็บอกสิว่าเป็นแผน ถอนออก นะครับ ต่อมาครับตาสุข ตา ตาชงตาชง ตาชง ตาคนเดียวตาชงที่ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ดูมีคน พยายามบอกว่าตาชงนี่แหละครับ โอ้โหไม่รู้ผีเข้าผีออก วันนี้สองปีผ่านมา แล้วอ้างว่าตามาเชื่อตัวเอง ว่าโอ้โหเพิ่งมารู้ว่าลุงพลเป็นฆาตกร ว่างั้น นะครับ พวกคุณอย่าเป็นคนที่ ลืมอะไรง่ายๆวาทกรรมที่คุณหล่นไว้ทั้งหมด กลับไปดูกลับไปหาดูบ้าง มันจะได้ฉลาดขึ้น นะครับจะได้ฉลาดขึ้น ข้อความบันทึกไว้หมดเลยว่าคุณพูดอะไรไว้พูดถึงกันเองด้วยก็เยอะแยะพูดเรื่องเงิน ครึ่งแสน แล้วก็บอกเหตุ ของการทำให้เรื่องนี้มันแดงขึ้นเพราะว่ามีกลุ่มนักข่าวไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเพื่อจะทำข่าวเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละครับใครจำได้กดหนึ่งนะครับ แล้วก็เผอิญว่ามีคนโพสต์ว่าเด็กหาย อยู่ในแล้วสื่อก็อยู่ในนั้นด้วย เรื่องจึงแดงบานปลายแล้วก็ ผิดแผนเพราะว่ามันมีคนบอกว่าผิดแผน แล้วมีคนถามหาว่าเมื่อไหร่จะเอามาคืน ผิดแผนเรื่องจึงแดงจึงนักข่าวมาเกี่ยวข้องมากก็เลยเรื่องบานปลาย ใครจำได้กดหนึ่งนะฮะ พวกคุณพูดคำนี้เราไว้เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงครับคุณเปลี่ยนไปอีกหลายรอบคุณเปลี่ยน มันเป็นพฤติกรรมที่ คนไทยไม่ยอมรับหรอกครับ พวกคุณคงไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาไม่ยอมรับเขาต้องการข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็เป็นหนึ่งเดียว คุณพูดกลับกอกไปกลับกอกมาสรุป ผลเสียจะเกิดจากครอบครัวพวกคุณผลเสียจะเกิดจากพวกคุณว่าคุณโกหกหรือเปล่า นะครับคุณโกหกหรือเปล่า นะครับ ส่วนตาชงไม่ต้องห่วงครับทิ้งร่องรอยหลักฐานคำพูดความคิดความเห็นไว้เต็มไปหมดนะ นะครับ ไว้เต็มไปหมด คนร้ายอยู่ในบ้าน ลุงพลอยู่ในสวน ว่าไงจำได้ไหม นะครับ เขาพูดหมดครับไม่ต้องผมไม่ต้องเอ่ยครับคนเหล่านี้หล่นคำพูดไว้หมดเลยนะครับหล่นคำพูดไว้หมดเลย นะครับดังนั้นจะมาอ้างมาเลียปากมาดูดปากกันไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่า ตาชงคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะ กลับคืนสู่เหย้า เพราะเหตุทั้งเหตุก็คือ เหตุทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณ ตาตาชงนี่มีอายุมากแล้ว แล้วก็ลุงพลป้าแตนก็ได้มาอยู่จำปาดง จำปาดงกับกกอกห่างกันกี่โลไม่รู้นะ จำปาดงกับกกอกห่างกันกี่โลใครรู้บ้างครับ นะครับ นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ ตาคงเหงา ไม่ได้มานอนกกเพราะว่าทาง ทางจำปาดงเนี่ยยังไม่เรียบร้อยครับอยู่ระหว่างการสร้างการ จัดอยู่นะครับดังนั้นคนจะไปอยู่ตรงนั้นไปนอนตรงนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการร่วมแรงร่วมใจนะครับแล้วก็ใช้แรงใช้แรงตัวเองได้ มีความชำนาญในเรื่องต่างๆนะครับ นะครับก็จะทำได้ประโยชน์ก็คือ ร่วมสร้างด้วยแล้วก็นะครับได้ทำงาน อาชีพตัวเองด้วยก็คือ YouTube นะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ ตาชงยังจะกลับไปอยู่บ้านลุงพลอีกไม่อายใจตัวเองหาว่าตัวเองไม่สบายเอาจริงเหรอครับมีมีพลิกอีกแล้วครับ ใช่ไหมฮะคุณบัวทองอันนี้ผมไม่ได้ตามนะจริงเหรอครับ เรื่องที่ <laughs> โอ้ย นะครับ มันก็เป็นผลเสียของตาชงเองครับ นะฮะ เป็นเป็นผลเสียของตาชงเอง มันเป็นเหมือน มีมี มีอายุนะครับ ท่านก็มีอายุแล้วก็เป็นปูจะเป็นปูชนียบุคคลแล้ว อย่าเป็นแบบไม้หลักปักขี้เลนโอนเอ็นไปโอนเอ็นมามันต้องมันต้องนิ่งมันต้อง เอ่อ สัมผัสแล้วก็ นะครับ แยกแยะอะไรดีดีชั่วได้แล้วนะครับ มันทำไปทำมาสองร้อยกิโลขอบคุณมากครับคุณบัวทองนะนะครับแกคงไม่ไหวนะอายุมากแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าแกไปนอนนู้น แต่คนส่วนใหญ่ที่ สนิทกับตาทั้งหมด ก็ไม่ได้อยู่กกอกแล้วไง โอ้มันมันไม่มีคนเข้าข้างอยู่กับเขาแล้วไง นะครับก็ปล่อยเขาไปอย่างที่ผมเขียนไว้ว่าเอาเหอะ เห็นความเหงาของท่าน เมื่อ แต่ที่สุด การจะอยู่ห่าง ป้าแตนที่เป็นลูกอีกคนหนึ่งเนี่ย มันเดินทางลำบากมันไม่ได้อยู่ที่ที่เดิมที่ ถ้าอยู่กกอกตาตาก็ไปมาไปมาหาสู่แล้วก็นอนเถียงนาใกล้ๆก็ได้แต่ตอนนี้ มันอยู่ถึงสองร้อยกิโลเมตร ตาจะไปกลับไปกลับทุกวันก็ไม่ได้ ใครจะไปรับไปส่ง ดังนั้นก็ปล่อยให้เขาอย่างนี้แล้วกันว่าธรรมชาติมันคัดสรรแล้วว่า ตาก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะ เราแหละเราแหละอย่างเงี้ย ถ้าตาไปอยู่ตรงนั้นก็ดี เพราะอยู่ห่างกันมาก นี่อันนี้เรื่องเป็นกรรมกรรมกำหนดนะครับกรรมกำหนดนะ นะครับ เอาเป็นว่าตาเอ้ยเมื่อตาได้อยู่ตรงนั้นก็ จะได้มีโอกาสให้ฝั่งโน้นเนี่ยที่เป็นลูกๆหลายคนเนี่ยได้แสดงความกตัญญู ถ้าอยู่ตรงนู้นแล้วเขา ดูแลตาไม่ดีเลี้ยงดูตาไม่ดีให้ตาลำบากให้ตาใช้งาน
การค้นหาจากเว็บ
นะครับ ให้ตาใช้งานนะครับ เป็นแรงงานสมมติอย่างเงี้ยมีคนบ่นมีคนพูดนะนะครับ ตาอายุมากแล้ว นะครับ ก็เลี้ยงตาดีๆนะ ตื่นเช้าเลี้ยงตาดีๆนะครับหาข้าวหาน้ำหาปลาให้กิน ให้ท่านอยู่มีรายได้ และขอให้ท่านอยู่นะครับมีความหวัง ความหวังอะไรอ่ะ จริงๆ ตาและคนทั้งหลายก็เป็นแค่ พยานบอกเล่า ไม่ใช่ประจักษ์พยาน นะเมื่อไม่ใช่ประจักษ์พยานแล้วก็ ความน่าจะเป็นมันก็น้อยนะ สงสัยกลับบ้านรอบนี้หมดตัว เหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่ฮัมนะครับจึงมีจึงจะมาหาลุงเพื่อเรียกร้องความสนใจ เอฟ ซี อีก แสดงว่ามีผลมากนี่แหละครับ เอฟ ซี ลุงพลจะมีผล อย่าทะลึ่งที่จะดึง เอฟ ซี ลุงพลไปเป็นของตัวเองเหมือนคนฝั่งโน้นน่ะเป็นผลเหมือนกันครับ วินาศสันตโล ตกกาวลูด คนถอนออกระเนระนาด มันก็น่าตกใจในการเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละครับ นะครับ คุณอย่าคิดว่าระบบยูทูบเบอร์ซับ subscribe ไปว่าการลงทะเบียนเนี่ย ลงแล้วลงเลยไม่ใช่นะครับ เขา unsubscribe ได้ครับ นะครับ เหมือน Twitter ก็คือ follow แล้วก็ unfollow นั่นแหละครับนะครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว มันไม่ใช่สิ่งตายตัว ถ้าเขาไม่ออกแสดงเขาอาจจะเป็น account ผีก็ได้ นะครับ account ผี นะครับ ไม่มีประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับ โอ้โห มีแนวโน้มอย่างนั้นใช่ไหมฮะนะครับ ผมผมว่าแค่เมื่อวานกับเมื่อวันนี้เมื่อวานกับวันนี้ใช่ไหมฮะเกิดเรื่องเมื่อวานกับวันนี้ใช่ไหม การที่ ตาชงเนี่ย ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกนี่แหละครับ ก็คือมันทำให้คนเนี่ย สงสารแก แต่พอเจออย่างเงี้ย ความสงสารก็เอาไม่อยู่ นะครับ ความสงสารก็เอาไม่อยู่ นอกจากคนที่จะ คนนี้ตอนนี้นะครับเขารู้หมดแล้วว่าทำยังไง unsubscribe ง่ายนิดเดียว ดังนั้นเกิดการสวิงกันขึ้นอย่างมากมายระหว่างผู้กดออกอย่างชัดเจนแน่นอน ดังนั้นปัญญาของใครก็แล้วแต่ครับ ผมว่าต้องมีคนแนะนำ โอ้อย่างนี้ตายแน่ อย่างนี้ตายแน่มีผลกระทบแน่ กับรายจ่าย นะครับ นะครับดังนั้นจึงเป็นปัญหา นะครับจึงเป็นปัญหา ก็เลยต้องวางแผนใหม่ ต้องกลับไป ต้องกลับไปไม่ต้องมานี่ก็ได้ ขอให้มีเงิน เพราะตาอายุประมาณนี้แล้วก็ ก็จะเอาแต่เบี้ยเบี้ยเบี้ยชะเบี้ยคนชราก็ไม่ไหว การเป็น YouTube ดีแล้ว YouTube ฝั่งลุงพลเนี่ยจึงจะมีคนดูจะมีคนติดตาม ใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้นะครับใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ นะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้โหเรามี เอฟ ซี เต็มไปหมดเลยครับโอ้โหสบายแล้ว ที่ไหนได้ครับผมบอกแล้วว่าคุณมาเริ่มจุด เริ่มนับหนึ่งตอนเป็น YouTube ฝั่งลุงพลคุณมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ อย่าไปตีความว่าอ้าวอาจจะมีครับ ประมาณสักห้าสิบคน อาจจะชื่นชอบชื่นชอบตาชง แบบโอ้โหชื่นชอบมากมากเห็นแล้ว เรียกว่าอกสั่นขวัญแขวน แต่อีกแสนกว่าคน เขาเลือก ถ้ามีการปะทะทางความคิดเขาเลือกลุงพลแหละ นะครับเขาเลือกลุงพลแหละนะครับ ยิ่งทำยิ่งเสียครับ ยิ่งทำยิ่งเสียนะครับ นะฮะ มันคง มันคง ระบบ ซับสไครบ์คง สั่นสะเทือนในวันสองวันนี้ ผมว่าเกิน ห้าพัน เนี่ย ผมว่ามีคนถอนเกิน ห้าพัน เรียกว่าเกิดการสวิงแล้วก็ยอดคนดู จะมีผลตามมาอีก นะครับ อย่าทำเป็นเล่นนะครับอย่าทำเป็นเล่นนะ แต่ตาเอ้ย ตาต้องมั่นคงตั้งตาต้อง หนักแน่นตาต้องมั่นคงทีนี้ตาไปเนี่ยใครเขาจะไปรักตาอีกล่ะ ใครก็จะไปรักตา นะครับ เพราะว่ายังมี YouTube อีกมากมาย นะครับ YouTube อีกมากมาย นะที่ที่ยูทูบเบอร์หรือมี YouTube อีกมากมายที่ เอฟ ซี ลุงพลจะต้องผลัดเปลี่ยนกันไปให้กำลังใจให้ดู นะครับ ไม่ไม่รู้เดี้ยง เดี้ยงตาไม่รู้เดี้ยงตาชอ หนูก็หนึ่งในนั้นค่ะจบแล้วค่ะนั่นแหละครับ สมมุติว่า ทั้งหมดที่ตาชอกลับไปเนี่ยตาชงกลับไปเนี่ย แล้วทุกคนก็เจอสภาพแบบเดียวกัน เพิ่งสำนึกได้ว่า คนติดตามตัวเองเพราะลุงพล ดังนั้นจะเอายังไงอ่ะ เอากลับมาก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อน กลับไปก่อนมาพูดอะไรก่อนพูดให้ เอฟ ซี ลุงพลเชื่อก่อน ทีนี้ก็ มันก็ยากครับมันก็ยาก สวัสดีครับคุณพันธิพาครับสวัสดีครับ